ตรงโหนยกอะมันเอาไม่อยู่ข้างล่าง
โอ้ เอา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 พี่น้อง อืม
มันเป็นคลื่นคลื่น้
โอ ปึ๊บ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 ปาดพี่น้อง
เออมันยังมันยัง
อื
มันยังอยู่
ม ยัง <laughs> ครับสวัสดีครับน้องพามารุ่นครับ ตาเซียนครับวันนี้ครับผม ปาด อันนี้ที่ผมไม่เบิ่งนี่คือปุ่มสองพี่น้องปุ่มแรกก็บ่ต่างกันปานใดครับปุ่มแรกก็รุ่นนี้ครับพี่น้อง มาจอบเอาปลาอยู่หม่องนี้ครับ หม่องเป็นน้ำไหลออกมาครับ ดักเอาปลาคนเดียวพี่น้อง มันปลาสร้อยไหมครับนี่ขึ้นนี่ ขึ้นปลาสร้อยไหม อืม
มันมาเล่นท่อเล่นปลากระท่อ
อ๋อนี่เนาะ นี่ครับเป็นท่อครับ ต้องจอบเอาครับพี่น้อง
หน่อยมันตกปรากฏมันอยู่น่ะเห็นไหม ได้อยู่เมื่อกี้
อืม ตอนเช้าเยอะครับคนตก มาจากบางระกำมั้งผม
กำแพงเขาก็มาดัก
ครับ
ขยง
ถ้าติดแบบนี้ก็นี่ดูเลยครับ
อยู่ตรง เป็นฝูง
โอ้โดดไปเลยพี่น้องเอามาดูกันต่อครับ
ตรงโหนยกอะมันเอาไม่อยู่ข้างล่าง
โอ้ เอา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 พี่น้อง อืม เป็นตอนซ้อนพี่น้อง
สองเซนครึ่ง
สองเส้นเครื่องพี่น้อง แปดศอกสองเส้นเครื่อง เอ็น ยี่สิบครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้องจริงๆอยู่กันเบิดมือเบิดคืนนะครับติดจังสิ <laughs> ห่วงยืนก็ยืนยากครับผมนะ ครับก็ฝากไว้น้ำครับไปสนอกสนใจย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกระโปรงยกย่อครับกองแกงอลูมิเนียมพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับผม หรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับสนอกสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ มีบริการจัดส่งคือกัน เฮียเด้อเฮียเด้อ นั่นตัวละ มันลงไปบ่ได้พี่น้องลงไปใกล้บ่ได้ครับทางสิไปทางของยันปลาตื่นนะครับเดี๋ยวเอาทั้งเทิงนี่แหละลุ้นกันทั้งเทิงนี่แหละ กับบรรยากาศยามแลงๆครับผม ผมยกตอนเช้าแล้วครับบ่ติด ได้สิบกว่าตัว <chuckles>
ถ้าน้ำมันไหลแรงๆเราก็วางได้ข้างล่างปลามันก็
อืม
ไม่เป็นไรเลย
เออ
อันนี้ถ้ากระพืนตุ้มปุ้มปุ้มมาสักพักปลาหาย
อืม
ตรงต้นโพมันไม่ติดอาทิตย์กว่าแล้วนะ
ตรง
อืม
ตรงสะพานนะ
เอออาทิตย์กว่าแล้วนะ
อืม
ก็เลยย้ายไปอยู่ยังซ้ายกันไง
ยางซ้าย <chuckles>
ยังซ้ายก็เพิ่งเมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยได้ก็เลยหยุดกันก่อน
เออ วันก่อนได้ขายปลาได้เป็นพันพี่น้องเอ้ย
ก็น้ำแพร่น่านมันจะมาคืนนี้ไม่ไงไม่รู้เนี่ย
อืม อืม
ถ้าเข้ากับพรุ่งนี้ว่าจะไปดู
ยางซ้ายครับ
ก็หนองเรียเริ่มติดกันแล้วอะ
อ๋อ หนองลี โอ้ แต่ยอเต็มเลยนะ
อืม
<chuckles>
ไปทำไว้ที่เหมือนกันมันยังว่างเยอะนะป้าตู้บอกอุ้ยยังว่างเยอะนะทำไมไม่มาทำ
อืม <chuckles> ยอนี่เต็มเลยครับ เรียงถี่กันปื้ดเลยอะ <chuckles> นี่พี่น้อง มันต้องจอบเอาพี่น้อง ยกเร็วบ่ได้ครับ ต้องจอบเอาครับผม เอามีโดดบ่พี่น้องเนาะ ไปแล้ว โอ้ เอา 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 ป๊าด เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย <chuckles> โดดดงเดงดงเดงอยู่ ป๊าด
พวกไซส์อะถ้าขายถูกหน่อยก็มีตัวเล็กกดเยอะไม่เหมือนยอ
ครับ อืม โดดบ่พี่น้อง ไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้ว โดด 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 บ่มีฟาวล์จักเที่ยพี่น้องมานั่งเบิ่งอยู่นี่ <chuckles> ติดตลอดครับผม แถวบ้านผมขาย แปดสิบ โดดบ่พี่น้อง ไปแล้ว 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 โดดแล้วครับ หาจับพี่น้อง พู้นล่ะ สองเซนครึ่งพี่น้องตัวปลา ตัวงามอยู่แล้วครับ อืม มาจอบเบิ่งไกลๆนี่พี่น้อง
ตัวกำลังย่างอะเนาะขนาดเนี้ยนะกำลังย่าง
พู้นล่ะ อืม กำลังย่างพอดีพี่น้องพู้นล่ะ ตัวงามขนาดครับปลาสร้อย โอ้ย ขนาดว่าเงียบเลยพี่น้องนี่ <laughs> แต่เซียนบอกว่าปลาเงียบแล้วครับ <chuckles> เพราะมันบ้วน มันบ้วนไปทางพู้นพี่น้อง อืม ออนซอนครับพี่น้องเอ้ย ปลาสร้อย บรรยากาศแลงๆครับ ค่ำๆพี่น้อง มันหม้องว่าง
วางไม่ดีจับปุ๊บมัน มันขยื่นปลาวิ่งหนี
อืม
ไม่เหมือนน้ำไหลๆอะ
ครับผม
ไหลๆเราดังก็ได้
อันนี้เอาปลาแช่น้ำบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแช่น้ำแล้วปลามันเสียงดังมันสิไล่ปลาไปนะครับ
เงียบไปเลยแล้วไม่มีบ้วนใกล้ยอเลยแล้ว
อืม อืม ไปคือเก่าโดดคือเก่าพี่น้องโอ้เอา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 โอ้ยแต่ละบาทพี่น้องเอ้ยโดดไปก็บ่แม่นน้อยๆ ติดทุกเทื่อครับผมอาจสิยกบ่ได้ยกว่างเอ่อว่างยกว่างยกพี่น้องเพราะว่าน้ำมันไหลบ่แห้งนะครับน้ำมันขุ่นดีรอบหนึ่งส่ำนี้ก็อยู่ได้ครับนี่พี่น้องมันลงไปบ่ได้นะครับหญ้ามันชันน้ำก็ขุ่นขุ่นยกแป๊บเดียวสิมันโลกว่าแล้วพี่น้องนะ
มีบ้วนเลยเนาะ
อืม
เงียบเลยเนาะ
เบิ่งทีมเงียบพี่น้องมีโดดบ่รอบนี้โดดแล้วครับโดดไปแล้วเอ้า
สองตัว
เหลือสองตัวครับจอบเอาดักเอาครับผมเพราะปลาไม่บ้วนพี่น้องเอาไปเลยโดนนะพูดนะจากตัวพี่น้องรอบนี้จากตัว
หายเลย
นี่โอ้
อุ้ยโอ้
ย
ตัวช้ำแย่เลยเนี่ยรอดอะไรขายมาเหรอ
<laughs> ถือคายมาอยู่พี่น้องตัวนั่นเลยปลาปากพี่น้องปลาปาก
เออรอดขายมาเนี่ย
อืมขอบคุณครับโอ้
แดงช้ำเลย
ตัวแดงเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> นึกว่าสิบ่มีปลาครับว่างั้นอยู่ทางนี้ก็พอมีหม่องได้ยกพี่น้องยกหาอยากหากินนี่นะครับลางมื้อมันหมามันก็ติดคักอีหลีพี่น้องปลามื้อบ่มาก็พอได้กินนี่นะครับพอดีเอาไปทำมาส้ม
ใส่เกลือไว้อยู่ยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้หมัก ผสมขายเรื่อยๆทำไป พอได้ นึ่งข้าวเหนียวได้ลิตรมั่งครึ่งลิตรมั่งบางทีข้าว
<chuckles>
หมักคืนสองคืนก็ใช้ได้
ครับ
แล้วก็มะขาวข้าวเหนียวก็ไอ้กระเทียมได้
ครับ ไม่พอขายอีก
ไม่พอบางที ใส่ถุงปั๊บ จะเอาไปบ่มเอง <laughs>
<laughs>
เอาไปไว้สามคืนเขาก็ทอดกินเลย
ครับ
พอดี
อืม พอดีเฮ็ด ปลาส้มขายนำพี่น้อง ปลาส้ม ปลาตะเพียนเรานี่ล่ะขาย บ่พอกันน่ะพี่น้อง
ตุ๊กกำลังออกมาน่ะ
อืม อ้าว โดดแล้วพี่น้อง
ยังเหลือไหมเนี่ย
เหลือบ่น้อครับ เหลือไปแล้วครับ โดดแล้ว เอา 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 อื
เหลือเก้าตัว
ม เหลืออยู่เก้าตัวพี่น้อง ม่วนขนาดได้เบิ่งก็ยังม่วนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยกเองได้เบิ่งก็มีแรง อืม มีแต่ตัวสวยๆ
เป็นสร้อยหัวแข็ง
ครับ
ถ้าใส่ลูกนุ่นมันก็ไม่โดดเนี่ย
<chuckles> นอนมาเสียนู่น
นอนนิ่งเนาะ
ครับ
นุ่นอ่ะ
แต่ถ้าถามว่าชอบ ชอบ ชอบสร้อยหัวแข็งเวลายกนะ มัน มัน
มันสนุกหน่อยเนาะ
ใช่ มันโดดแล้วมัน เราได้ลุ้นไงว่ามันเหลือกี่ตัว สร้อยลูกนุ่นนี่มันนอน กว่าจะพ้นน้ำอะ
ไอ้ แล้วกำมังกันเหมือนไม่มีมา
ใช่ครับ มันก็มา
กำมังลูกนุ่นแล้วก็ไอ้ เอ่อไอ้สามเหลี่ยมอะสามมุมอะเห็นไหมกันมานิ่งนอนนิ่งมาไม่โดด
อืม กว่าจะพ้นน้ำนะ มันไม่เพลินนะเวลายกอย่างงี้ หัวแข็งเห็นตัวหนึ่งโดดแล้วก็รีบแล้ว รีบกระตุกแล้ว
วันนั้นวันนั้นไปยกได้ ยี่สิบเก้าโล
อื้อฮือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบหกกับสิบเอ็ด ยี่สิบหกกับสิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
อืมสาม สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดกิโลอ่ะแต่ตัวน้อยนะ
อืม อืม
สองเซนยกอ่ะ
สองเซนใช่ไหม
โอ้โหยกขึ้นมาโหขึ้นมาอุ้ยติดขอนอะไรแล้วเนี่ยว่าเงี้ยเนาะติดขอนอะไรนะติดอะไรไม่รู้ เรียกไอ้กบไอ้กบติดอะไรไม่รู้ไอ้กบก็บอกมันนั่งอยู่ติดปลาเองวะ
<chuckles>
เราก็ดึงอย่างเดียวขาดเป็นขาดเพราะน้ำมันแรงมั้ง
เออ
มาที่โอ้โหยกไม่ขึ้นอ่ะต้องปักกระดินให้กบมาช่วยตักออกอ่ะ
โอ้
ไอ้หลินก็ไปวันนั้นนะ ฝนตกนั่นได้ยี่สก สามโลตัวนึง
สาม
น้ำมันแรง ทุกวันนี้ก็ยังยังมีอยู่นะยังมาแน่นบล็อกเลยนะ
อืม ตรงยางซ้ายนะ
แต่มันเป็นป่าสองเซนแต่ว่ามันมันมันยกไม่ค่อยได้ไม่ค่อยติด มันนานๆมันถึงจะติดทีอย่างเงี้ย ต้องไปนั่งรอกันแต่น้ำแรงมันน่ากลัวถ้าตกไปก็ไม่รอด
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่ามันพัดยอมันกดยองไปปุ๊บมันพายอลอยลอยวางยอไม่ได้นานไง
พลาด อืม อืม
แป๊บเดียวอะ
น้ำมันแรงนะ
น้ำมันแรงใต้บล็อกมันมาแรง แต่โอ้โหคึมคึมเลยนะแต่มันเป็นไซส์นิ้วมืองั้นนะ ก็เลยไม่เอากัน
มันไม่เพลิน
อืม
มันเอาไปขายยากด้วยนะไซส์เล็กนะ
แล้วมันเละไว
อืม มันไม่เหมือนแบบนี้ขนาดนี้รุ่นนี้ เอาไปเท่าไหร่ก็ไม่พอกันนะรุ่นนี้
ไซส์นี่มันไซส์กำลังย่างสวย
อืม ไซส์มาตรฐานนะ <chuckles> ถ้ามันเล็กเกินมันก็ อย่างว่ามันแป๊บเดียวมันก็ท้องมันก็ แตกฮะ
ท้องแตกแล้วก็เขียวด้วย
อืม อืม
เหลืองเลยนะไว้ข้างคืนนะเหลือง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เงียบกริบเลย
อืม แต่ว่าเงียบก็ติดทุกทีนะ <chuckles>
ถ้ามันมีมีมีหรือว่ามีบวชมั่งมันก็มีตัว
อืม
เม็ดขึ้นอ่ะตรงนั้นเม็ดขึ้นอ่ะเป็นฝูงใหญ่นะ
อืม
เม็ดมันนี่แหละ
เอาพี่น้องต้องค่อยๆพี่น้องค่อยๆ เอาโดดบ่โดดบ่
ให้โดดให้โดดโอ้ยัง
โอ้
เหลือห้าตัว
นึกว่าบ่มีพี่น้อง คิดว่าสิบ่พ้อปลาซะว่าหั่นน่ะมันบ่โดดเลยนะครับ เหลืออยู่ห้าตัว ต้องจอบเอาพี่น้อง อืม
ยังเหลือบ้างเมา
อืม เงียบๆพี่น้อง เงียบๆมีปลาบ่ไปละหนึ่งตัว โอ้โอ้โอ้
ห้าตัว
ห้าตัวครับผม เงียบๆอีกแล้วพี่น้อง ฟึบ ครับพี่น้อง มีโดดบ่รอบนี้ โดดบ่
ฟาวซะมั่งเนี่ยดูแล้วอะ
โอ้ยนี่ครับพี่น้องตั้งแต่ยกมาครับมีรอบนี้ครับว่างเปล่าครับผม
ฟาวเนี่ย
ต้องจอบเอาอีกครับ โดดบ่รอบนี้โดดบ่ โอ้ยนึกว่าสีฟ้าพี่น้อง
หนีไปหมดละ
<laughs> สามตัวครับผม เดี๋ยวสักพักมันก็กลับมาอีกนะ เห็น โดดบ่ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
สามตัว
สามตัวสามตัวพี่น้อง ปลาสอยปลาขาวเขานี่ครับพอได้ค้างงานครับผม ให้ก็งานขึ้นยกขึ้นมาละว่างเปล่า โดดอีกบ่ ไปเลยพี่น้องตัวเดียวนี่ละมั้งรอบนี้
ตัวเดียวโดดหนี
ตัวเดียวยังโดดอยู่ครับผม ปลาอะไรมา บ่วนย่อๆพี่น้อง เอาแบบย่อๆมาขึ้นมึงเนี่ยโดดคุ้มรถเอาหนึ่งตัว เดี๋ยวมาทีละตัวพี่น้องมัน ยังดีครับใครก็มาติดพี่น้อง
ปุ๊กมาแล้วมั้ง
ครับถึงแล้ว เนา สามพี่น้องสามรอบเนี่ย
โอ้
โอ้สองครับผม
ยอมขาดอะไม่ได้เย็บ
ยังรุดไปอีก ยังรุดไปอีกพี่น้องเลย
ยอเก่าก็เลยไม่ค่อยเย็บ
อืม
ปล่อย
โอ้ยปลากระย่างตัวแรกพี่น้อง
<laughs> ตัวแรกตัวแรก
ปลากระย่างตัวแรกครับผมนึกว่าสิว่าพอละ คือมีปลากระย่างตัวนี้กับบ่พอกันพี่น้องคนต้องการหลายครับปลากระย่าง มีสไลก็บ่พอกันครับ หัวเสียบีอีกตัวนี้ ปึ๊บ
เงียบไปแล้วถอยไปอยู่น้ำลึกหมดแล้ว
ถอยไปเลยพี่น้องปลา โอ้ ยังหลงมาตัวหนึ่งพี่น้อง
โตนึง
ถอยไปแล้วครับบ่คือช่วงแรกพี่น้องปลามันถอยพุ่น ฟ้องอยู่พุ่นพี่น้อง พุ่นแล้วครับ อันนี้เป็นคลองยาวไปพี่น้อง คลองยาวไปเรื่อยๆ อันนี้ทางนี้ก็เพิ่นกำลังตกปลากันครับทุกคน ครับตกปลาตกยังกัน ปลากด ปลากระแยงครับหลายครับ ยามมื้อเช้าว่ามันเต็มไปเลยมันตกปลา มาสิดเบ็ดกันนะฮะ โดดบ่พี่น้องรอบนี้ โอ้ยมาตัวหนึ่งพี่น้องสองตัวครับผม
ไม่ยอมโดด
ว่าโดดพี่น้องปลา สองตัวครับ เดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่น้องครับจึงได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นกันต่อครับโชคดีทุกคนครับผม